สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสำหรับชุดวิชาที่นักศึกษากำลังจะได้เรียนต่อไปนี้นะคะ ทาง e-learning คือชุดวิชา 27706 นะคะ ชื่อว่าชุดวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการสอนและฝึกอบรมนะคะสำหรับนักศึกษาที่เรียนในแผนขอค่ะนะคะ ชุดวิชานี้นะคะจะเปิดสอนในภาคต้นปีการศึกษา 2561 นะคะจะมีการสัมมนาเสริมครั้งที่ 1นะคะในวันที่ 17 และ 18 พฤศจิกายน 2561 นะคะส่วนวันเวลานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แต่ขอให้นักศึกษาเนี่ยตรวจสอบได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของสาขาวิชาศึกษาศาสตร์หรือสอบถามทางโทรศัพท์หมายเลข 02504 8505-6 นะคะทุกวันและเวลาในราชการค่ะ สำหรับชุดวิชาเทคโนโลยีและสื่อสาร การสอนและการฝึกอบรมเนี่ยนะคะ เมื่อนักศึกษาต้องเข้ารับการสัมมนาเสริมเนี่ยจะมีแผนกิจกรรมการศึกษาให้นักศึกษาได้ทำนะคะวัตถุประสงค์ของแผนกิจกรรมการศึกษาเนี่ยมุ่งเน้นให้นักศึกษาเนี่ยได้อ่านทบทวนเนื้อหาสาระแล้วก็ทำงานตามที่มอบหมายมาส่งนะคะ ประเด็นต่อไปนะคะของวัตถุประสงค์ของแผนกิจกรรมนี้ก็คือให้นักศึกษาได้มีโอกาสทำงานกันเป็นกลุ่มแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะคะและอีกประการหนึ่งที่สำคัญคือทำให้นักศึกษาเนี่ยได้แสดงถึงศักยภาพของตัวเองในการมานำเสนองานและวิพากษ์งานค่ะ สำหรับชุดวิชานี้นะคะคือชุดวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการสอนและฝึกอบรมเนี่ยนะคะก็มี รายละเอียดของเนื้อหาสาระที่นักศึกษาต้องเรียนอยู่จำนวนถึง 15 หน่วยนะคะซึ่งหน่วยที่1เนี่ยจะกล่าวถึงแนวคิดของเทคโนโลยีการสอนและสื่อสารการสอนนะคะแล้วก็หน่วยต่อมาก็จะตามเรื่องของทฤษฎีการเรียนรู้และทฤษฎีการสอนนะคะในส่วนต้นๆของชุดวิชานี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี และสื่อสารการสอนนะคะจากทฤษฎีที่นักศึกษาได้เรียนในเรื่องของการเรียนรู้และการสอนแล้วก็จะมาเรื่องของระบบการสอนร่วมสมัยนะคะซึ่งตรงนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงระบบของที่ใช้ในการสอนในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะคะในเรื่องของการเรียนแบบรายบุคคลการเรียนแบบมวลชนนะคะแล้วก็การเรียนแบบเป็นกลุ่มซึ่งการเรียนออกแบบดีไซน์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของชุดวิชานี้นะคะเพราะว่าจะทำให้คนที่จบออกมาเนี่ยในด้านศึกษาศาสตร์เนี่ยสามารถออกแบบการเรียนการสอนได้ ทั้งแบบรายบุคคลก็คือแบบผู้เรียนเรียนด้วยตัวเองนะคะ แบบกลุ่มนะคะ กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ แล้วก็รวมถึงมวลชนก็คือ ซึ่งการออกแบบมวลชนนี้จะรวมไปถึงการใช้สื่อมวลชนด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่นักศึกษาจะได้ในการเรียนชุดวิชานี้คือชุดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งใครที่เรียนในชุดวิชานี้เนี่ยสามารถผลิตชุดการเรียนและการฝึกอบรมได้นะคะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของ นวัตกรรมของการสอนในระบบและนอกระบบโรงเรียนและตามอัธยาศัยนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็คือในส่วนที่เป็นทางด้านเทคโนโลยีและสื่อสารการสอนนะคะ จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เป็นเทคโนโลยีและสื่อสารการฝึกอบรมนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนเนี่ยในรูปแบบต่างๆของการฝึกอบรม เช่นการฝึกอบรมแบบกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยนะคะ แล้วก็การฝึกอบรมแบบรายกรณี สถานการณ์จำลองสถานการณ์จริง การฝึกอบรมแบบแก้ปัญหานะคะ การฝึกอบรมแบบโครงการจากกรณีงานนะคะ ซึ่งในเรื่องของการฝึกอบรมเนี่ยในฐานะที่เราเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยเรื่องนี้มีความสำคัญนะคะ ที่จะต้องสำหรับคนที่จะจบทางด้านเทคโนจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการฝึกอบรมด้วย ไม่ใช่จะมีความรู้เฉพาะการสอนนะคะ สุดท้ายที่นักศึกษาจะได้รับก็คือในเรื่องของการประเมิน เป็นการที่จะให้แนวคิด แล้วก็ให้ขั้นตอนและกระบวนการของการประเมินในเรื่องของเทคโนโลยีการสอนคือประเมินในห้องเรียน แล้วก็ในเรื่องของการฝึกอบรมเนี่ยจะมีเครื่องมือในการประเมินอย่างไรนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดในฐานะที่เป็นนักเทคโนโลยีคือคุณธรรมและจริยาบรรณนะคะคุณธรรมอะไรที่จะส่งเสริมนักเทคโนโลยีการศึกษานะคะคุณธรรมอะไรที่จะมาช่วย สนับสนุนนะคะในด้านของที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการบริหารงานของนักเทคโนโลยีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนที่เป็นส่วนที่สำคัญที่ มีไว้อยู่ในชุดวิชานี้นะคะ ในชุดวิชานี้นะคะ ในแผนกิจกรรมการศึกษาเนี่ยก็จะมีรายชื่อหน่วยต่างๆนะคะ อย่างเช่นหน่วยแรกเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสามัญทัศน์ สามัญทัศน์คือความรู้อันขอบเขตกว้างไกลนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีการสอนและก็เทคโนโลยีการฝึกอบรมนะคะ พอรู้เรื่องสามัญทัศน์ของเทคโนโลยีการสอนแล้วหน่วยที่2จะเป็นเรื่องของสามัญทัศน์ของเทคโนโลยีทางด้านสื่อการสอนและฝึกอบรมนะคะ ส่วนหน่วยที่3เนี่ยจะตามด้วยทฤษฎีของกระบวนการเรียนรู้และทฤษฎีของการสอนว่าทฤษฎีของกระบวนการเรียนรู้และทฤษฎีของกระบวนการสอนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง และมีทฤษฎีอะไรบ้าง ที่เราจะนำมาใช้ได้ในปัจจุบันนี้นะคะ หน่วยที่4จะเป็นเรื่องของระบบของการสอนร่วมสมัย คำว่าร่วมสมัยหมายถึงว่า เป็นการสอนสมัยเก่าแต่นำมาใช้ในปัจจุบันนะคะยังสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะพอหน่วยที่ 5 เป็นเรื่องของการออกแบบการสอนแบบรายบุคคลนะคะหน่วยที่ 6 ก็ตามมาด้วยการออกแบบการสอนแบบกลุ่มแล้วก็หน่วยที่ 7 ตามมาด้วยการออกแบบการสอนแบบมวลชนนะคะ เราจะหมดในส่วนของที่เป็นหน่วยที่ 1 ถึงหน่วยที่ 7 เป็นเรื่องของกระบวนการสอนหรือใช้เทคโนโลยีการสอนแล้วนะคะพอหน่วยที่8เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่การฝึกอบรมนะคะนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดระบบและออกแบบระบบการฝึกอบรมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะถ้าเราจัดอบรมแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าระบบทำอย่างไรและออกแบบอย่างไรนะคะการฝึกอบรมก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะหน่วยที่8เนี่ยคะจะเป็นเรื่องของการจัดระบบแล้วเนี่ยหน่วยที่ 9 จะเริ่มเข้าสู่เรื่องของการฝึกอบรมแบบกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยกลุ่มเล็กนะคะและหน่วยที่ 10เนี่ยเป็นเรื่องของรายกรณีนะคะเกมแล้วก็สถานการณ์จำลองแล้วก็สถานการณ์จริง ซึ่งการฝึกอบรมทั้ง 4 ประเภทนี้สามารถนำมาใช้ได้ถึงในปัจจุบันนี้นะคะส่วนหน่วยที่ 11เนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกอบรมแบบโครงงานและการแก้ปัญหานะคะส่วนหน่วยที่ 13เนี่ยเป็นการฝึกอบรมแบบใหม่นะคะเรียกว่า เป็นการฝึกอบรมแบบโครงงานจากกรณีงานหรือ Project Case Work นะคะซึ่งอันนี้เป็นของใหม่แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของการศึกษาทางไกลนะคะว่าการฝึกอบรมแบบทางไกลเนี่ยเขาจะฝึกอบรมอย่างไรนะคะส่วนหน่วยที่ 13 เนี้เป็นหน่วยที่สำคัญนะคะก่อนที่จะเข้ามาสัมมนาเสริมครั้งที่1เนี่ยขอให้นักศึกษาอ่านหน่วยที่ 13 เป็นอย่างดีเลยเพราะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดการเรียนการสอนซึ่งในหน่วยที่ 13 นี้จะมีทั้งชุดการเรียนการสอนแบบ รายบุคคลชุดการเรียนการสอนแบบกลุ่มแล้วก็ชุดการเรียนการสอนแบบอิงประสบการณ์นะคะพอหน่วยที่ 14 ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินทางเทคโนโลยีและปิดท้ายนะคะซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะซึ่งจะต้องมีอยู่ทุกคนในฐานะที่นักศึกษาจะเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษานะคะก็คือคุณธรรมนะคะเราจะเสริมสร้างส่งเสริมและมีอะไรที่เป็นหลักธรรมที่มาช่วยส่งเสริมนะคะทั้งหมดนี้ก็คือ ชื่อหน่วยทั้งหมดนะคะตอนนี้จากรายชื่อหน่วยเนี่ยถ้าเรามาดูโครงสร้างและ ของชุดวิชานี้นะคะคือโครงสร้างของเทคโนโลยีและสื่อสารการสอนและฝึกอบรมนะคะ จะมีโครงสร้างจาก 15 หน่วยเนี่ยนะคะเราก็แบ่งออกมาเป็นทั้งหมดเนี่ยได้5 แมทริกด้วยกันนะคะก็คือหน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 จะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยเทคโนโลยีการสอนและฝึกอบรมนะคะหน่วยที่ 3 หน่วยที่ 4 หน่วยที่ 5 หน่วยที่ 6 หน่วยที่ 7 และหน่วยที่ 8 เป็นเรื่องของการออกแบบและการจัดระบบการสอนและฝึกอบรมนะคะส่วนหน่วยที่ 9 10 11 12 เป็นเรื่องของการฝึกอบรมแบบต่างๆ ส่วนหน่วยที่ 3 เป็นเรื่องของชุดการเรียนการสอนนะคะ แล้วหน่วยที่ 4 15 ก็เป็นเรื่องของการประเมินนะคะ แล้วก็คุณธรรมของนักเทคโนโลยี สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของหน่วยและเกี่ยวกับเรื่องของ รายชื่อหน่วยเนี่ยก็ทำให้นักศึกษาพอจะเข้าใจในเรื่องของ การที่เราจะต้องเตรียมตัวมา แล้วก็ประโยชน์ของ หน่วยในรายหน่วยที่นักศึกษาจะได้รับจากการเรียนนะคะ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของวิธีการศึกษานะคะ ก็คือการเตรียมตัวของนักศึกษาก็คือจะต้อง เตรียมเวลาในที่นี้หมายถึงเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายนะคะ ฟิตตัวเองให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ เตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจนะคะ อย่าเป็นคนที่หดหู่และเศร้าหมองนะคะ ควรรู้จักปรับตัวเองให้เข้ากับ สภาพแวดล้อมและเพื่อนๆรวมทั้งงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ อาจารย์ควรจะรีบทำงานนะคะก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วเพื่อที่จะมีความรู้สึกว่าสบายใจนะคะ ได้มีงานส่งนะคะ การปรับตัวเข้ากับสภาพ แวดล้อมนะคะ ตอนนี้งานที่กำหนดให้ทำและส่งงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นที่1เนี่ยเป็นงานที่ต้องการมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้นักเรียนเนี่ยมีโอกาสได้ทบทวน ความรู้นะคะอันนี้เป็นงานเดี่ยวนะคะ ซึ่งจะต้องอ่านประมวลสาระทั้งหมด เมื่ออ่านประมวลสาระเสร็จแล้วจะต้องมาสรุปสาระสำคัญในประมวลสาระนะคะ อย่างละเอียดนะคะ ตรงนี้ขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจอ่านนะคะ แล้วไม่ควรจะก๊อปปี้เหมือนกันมา เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เหมือนกันได้ เพราะว่าต่างคนต่างสรุปนะคะ งานชิ้นที่2เนี่ยเป็นกิจกรรมในแนวการศึกษา อันนี้เหมือนกันมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้เกิดการเนี่ย ได้อ่านก่อนที่จะเข้ามาสัมมนาเสริม นอกจากนั้นเป็นการเตรียมตัวของนักศึกษาก่อนสอบ นักศึกษาต้องทำแนวการศึกษานะคะ คือทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนในแนวการศึกษานะคะ แล้วก็รวมคะแนนด้วยนะคะ ของคะแนนที่ได้ในแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ หลังจากนั้นทำกิจกรรมประจำแต่ละหัวเรื่อง พยายาม อ่านก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาทำนะคะ อย่าลอกในแนวการศึกษามาส่งนะคะ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์กับนักศึกษานะคะ งานทั้ง2ชิ้น ชิ้นที่1 ชิ้นที่2เนี่ยเป็นงานที่นักศึกษาสามารถทำได้ ในที่นี้หมายถึง ทำได้ก่อนที่จะมาสัมมนาเสริม คือต้องมาสัมมนาเสริมครั้งที่1เนี่ยจะต้องนำงานชิ้นที่1และชิ้นที่2มานะคะสำหรับงานชิ้นที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการผลิตชุดการสอนหรือชุดฝึกอบรมแบบศูนย์การเรียน ตรงนี้อยากให้นักศึกษาเริ่มต้นที่ อ่านประมวลสาระในหน่วยที่ 13 ก่อนนะคะ แล้วถึงจะทราบว่า ชุดการสอนแบบศูนย์การเรียนนี้ผลิตอย่างไรนะคะ การผลิตชุดการสอนแบบศูนย์การเรียนหรือชุดการสอนแบบฝึกอบรมนะคะ ใครที่เป็นครูนะคะ หรือทำหน้าที่เกี่ยวกับการศึกษาก็ผลิตชุดการสอนนะคะ แบบศูนย์การเรียนสำหรับนักศึกษาที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการฝึกอบรมนะคะ หรืออยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวกับการฝึกอบรมก็ทำหน้าที่ก็ผลิตชุดฝึกอบรมนะคะ แบบศูนย์การเรียนคำว่าชุดฝึกอบรมแบบศูนย์การเรียนนี้เป็นชุดฝึกอบรมแบบกลุ่มกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนนะคะ หรือเน้นให้ผู้รับการอบรมได้มีส่วนร่วมในการเรียนนะคะ ตัวชุดของการสอนหรือชุดฝึกอบรมนี้ที่นักศึกษาจะต้องทำมานะคะ ร่วมกับอาจารย์สัมมนาเสริมซึ่งจะต้องให้ความรู้ก่อนที่จะทำนะคะ ก็จะมีคู่มือการใช้ชุดนะคะ แล้วก็มี บัตรต่างๆ หรือเอกสารประกอบการบรรยาย หรือเอกสารประกอบการเรียนมีกิจกรรมในรูปหลากหลายนะคะ ดังที่นักศึกษาได้ศึกษาในหน่วยอาจมาใช้เช่นเกมสถานการณ์จำลองสถานการณ์จริงและปฏิบัติจริงนะคะ หลังจากนั้นก็มีบัตรคำถามหรือคำถามที่อยู่ในรูปของแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็มีแนวตอบซึ่งจะต้องให้ผู้เรียนหรือผู้รับการอบรมตรวจสอบด้วยตัวเองนะคะ หลังจากนั้นไปก็จะมี แบบฝึกปฏิบัตินะคะ ซึ่งจะ ที่นักศึกษาจะต้องผลิตขึ้นมาใช้กับตัวชุดการสอนนี้อีกนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนหรือผู้รับการอบรมมีที่ว่างสำหรับทำกิจกรรมลงได้นะคะ เสร็จแล้วสิ่งสำคัญที่นักศึกษาจะต้องทำในการผลิตชุดการสอนนี้นะคะ ก็คือแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ถ้าเราไม่มีแบบทดสอบ ก่อนเรียนและหลังเรียนเนี้ยก็จะทำให้เราไม่ทราบว่าผู้เรียนหรือผู้รับการอบรมเนี่ยนะคะ มีความรู้ความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ซึ่งวิทยากรหรืออาจารย์สัมมนาเสริมเนี่ยก็คงจะบรรยายเรื่องของแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนแบบคู่ขนานให้นักศึกษานะคะ ได้ฟังการบรรยายแล้วก็สามารถทำได้ค่ะ สุดท้ายเป็นงานชิ้นที่ 4 งานนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะคะ เป็นการประมวลความรู้ทางเนื้อหา สาระทั้ง 15 หน่วยนะคะ ซึ่งการประมวลความรู้ทางเนื้อหาสาระทั้ง 15 หน่วยเนี่ย อาจารย์จะต้องประมวลหรือนักศึกษาเนี่ยนะคะ ก็จะต้องประมวลอยู่ในรูปของแผนผังกราฟิกนะคะ ไม่ใช่มาสรุปเหมือนอย่างที่เคยทำมาแล้ว แผนผังกราฟิกนี้เนี่ย อาจารย์สัมมนาเสริมจะเป็นคนถือไปให้นะคะและบรรยายให้นักศึกษาฟังนะคะ อาจจะอยู่ในรูปของไดอะแกรมแผนผังก้างปลานะคะ หรืออยู่ในรูปของ flowchart ต่างๆนะคะ อันนี้งานชิ้นที่ 3 และชิ้นที่ 4 เนี่ย นักศึกษาต้องส่งทาง e-learning นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะในการเรียนแบบทาง e-learning เนี่ยนักศึกษาจะต้องเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาดูสัดส่วนของการประเมินการเรียน การประเมินการเรียนจะมี 2 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 เรียกว่าการเข้าร่วมสัมมนาเสริม ส่วนที่ 2 เรียกว่าการสอบประจำภาคนะคะ ส่วนที่เข้าร่วมสัมมนาเสริมเนี่ยจะเป็นคะแนนสัมมนาเสริมเลยนะคะ ถึง 60% นะคะ นักศึกษาจะขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะถือว่าเป็นคะแนนที่มากพอสมควรนะคะ แล้วก็นักศึกษาไปทำสอบอีก 40% นะคะ คะแนน 60% นี้จะมาจากอะไรบ้างนะคะ ก็มาจากการทำประมวลสาระ 15 คะแนนนะคะ จากแนวการศึกษา 10 คะแนน จากการผลิตชุดการสอนอีก 20 คะแนน และสุดท้ายที่สุดนะคะ ก็คือ จากการที่นักศึกษาประมวลความรอบรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการทบทวนอยู่ในรูปของแผนผังกราฟิกนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้คะแนนถึงอีก 15 คะแนน แล้วก็ ในเรื่องของการสอบประจำภาคการศึกษานี้จะเป็นการสอบภาคแบบอัตนัยตอบสั้นนะคะ ซึ่งครอบคลุมทั้ง 15 หน่วยเลยนะคะ ขอให้นักศึกษาตั้งใจศึกษานะคะ ในชุดวิชานี้แต่เริ่มต้นๆเลยนะคะ นักศึกษาก็จะประสบความสำเร็จนะคะ รวมคะแนนแล้วทั้งหมดก็เป็น100คะแนนค่ะนะคะสำหรับตารางสัมมนาเสริมเนี่ยนะคะ ครั้งที่1เนี่ยเราจะบรรยายก่อน เกี่ยวกับการผลิตชุดการเรียนการสอนแบบศูนย์การเรียนนะคะ แล้วก็ในช่วงตอนบ่ายเนี่ยจะเป็นการฝึกปฏิบัติการผลิตชุดการสอนนะคะ แล้วก็ในวันต่อไปนะคะ ครั้งที่2เนี่ยก็จะเป็นการบรรยายงานที่ต้องทำส่งในเรื่อง e-learning คือจะบรรยายเรื่องของการแผนผังกราฟิกต่างๆนะคะ ซึ่งวิทยากรหรืออาจารย์ที่ออกไปสัมมนาเสริมเนี่ยก็จะให้ดูแผนผังกราฟิกในรูปต่างๆ เช่นแผนผังแบบใยแมงมุม แผนผังแบบไดอะแกรมนะคะ แผนผังแบบเปรียบเทียบตลอดจนแผนภาพแผนภูมิเนี่ยทำยังไงนะคะ แล้วเราก็ฝึกปฏิบัติการผลิตชุดการสอนต่อเนื่องมา แล้วสุดท้ายนักศึกษาก็ต้องผลิตให้เสร็จในวันสัมมนาเสริมครั้งที่1นั่นแหละค่ะ แล้วก็นำเสนอการผลิตชุดการสอนนะคะ แล้วก็วิพากษ์งานกันค่ะสำหรับงานครั้งที่2เป็นการ e-learning สิ่งที่นักศึกษาต้องส่งนะคะ ในการเรียนแบบ e-learning คือส่งชุดการสอนแบบศูนย์การเรียนทาง e-learning นะคะ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์เรื่องของดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองนี้ก็คือเรื่องที่เป็นนักเทคโนโลยีทางการศึกษา ซึ่งบอกให้อาจารย์สรุปสาระสำคัญ อยู่ในรูปของ ทางด้านแผนผังกราฟิกนะคะ ดาวเรืองเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษาเป็นตัวละครหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามาแล้วก็จะมาสอนพวกนะคะ พวกเจ้าหน้าที่ต่างๆในเรื่องของ การเป็นนักเทคโนโลยีการสอนและฝึกอบรม แต่ดาวเรืองนี้ยังขาดสไลด์คอมพิวเตอร์อยู่นะคะ เราต้องออกแบบดีไซน์สไลด์คอมพิวเตอร์นะคะ สุดท้ายนะคะ ส่งประเด็นสรุปแล้วก็เขียนแผนผังกราฟิกตาม แต่ละประเด็นทาง e-learning นะคะ ก็คือข้อ 2 กับข้อ 3 เนี่ย ที่บอกไปนะคะ หวังว่า รายละเอียดของแผนกิจกรรมเนี่ยก็คงไม่ทำให้นักศึกษาตกใจนะคะ จน แบบว่าท้อแท้หรืออะไรนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพลังที่จะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยสามารถศึกษาด้วยตัวเองนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะการเรียนทางไกลแล้วเนี่ยอาจารย์ผู้สอนก็คือประมวลสาระและแนวการศึกษาเท่านั้นนะคะ ท้ายนี้ในนามของคณาจารย์นะคะ ของผู้สอนคือรองศาสตราจารย์ดร.วัฒนาทวีกุลทรัพย์คือตัวครู แล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.วรังคณาโตโพไทยนะคะ ในฐานะที่ครูเป็นตัวแทนนะคะก็ว่าครูขออวยพรให้นักศึกษาเนี่ยนะคะ มีแรงบันดาลใจให้ศึกษาชุดวิชานี้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ และนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะคะ เราคงได้เจอกันในวันสัมมนาเสริมทุกคนนะคะ ท้ายนี้ก็ขอสวัสดีนักศึกษาทุกท่านค่ะ